ยายมีญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนบ้างอะ
เอ่อญาติเขาอยู่นู่นเขาอยู่สระแก้วเขาอยู่
อืม
อ่า
สระแก้วแล้วก็หลานนี่เขาอยู่ตะพานหลวงก็มีคนหนึ่ง
อ๋อ
ยายมีลูกมีสามีไหม
ไม่มี
อ่าไม่มีลูกด้วยใช่ไหม
สาวแก่
อะไรนะครับ เอาไม้ อ๋อไม่
อ่า
สาวแก่
แล้วแล้วทำไมยายถึงมาอยู่ที่นี่อะคะ
ชอบอยู่สันโดษ
อืม
ชอบสันโดษ
ยายเกิดที่ไหน
เกิดเมืองชน
เมืองชนเนาะ
เกิดนู่นเอ่อหนองไม้แดงหนองไม้แดงวัดอู่อ่ะ
มันไกลจากที่นี่ไหมพี่
เกิดหนองไม้แดงวัดอู่
เอ่อไม่ไกลครับก็คือเอ่อเส้นเส้นที่จะไปเนี่ยครับเส้นที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ที่ที่วิ่งไปเส้นพนัสแถวนั้นหนองไม้แดงวัดอู่
อ๋อ
หนองไม้แดงนาป่างอ่ะ
อยู่แถวนั้น ก็คือในพื้นที่อำเภอเมือง
อืม
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองเลยเนี่ยของแกประวัติของแกเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองเลยที่แกเอ่ยมาเนี่ย
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้ยายทำอาชีพอะไรอะคะ
ก็เนี่ยขายใบกะเพรา
อ่าปลูกผักปลูกอะไร
อ่า
ห้าสิบหกสิบบาทไปซื้อเขาที่นู่นขายเอาปลูกที่นี่ไม่ไหวสาวน้ำไม่ไหว
อืม
แล้วทำไมยายถึงย้ายที่หลายที่อะคะ
ก็เขาให้อยู่สบายดีก็อยู่เขาก็ไล่ก็ไปต่อทำไงได้เขาไม่ได้ให้อยู่จนแก่เนี่ย
อืมเขามีไร่ด้วยเหรอคะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันเขาก็ไม่ได้อยู่ให้จนแก่เขาก็ไล่ที่อีกแล้วต้องมาหาที่อยู่
แล้วตอนนี้จะย้ายอีกไหม
ย้ายอยู่เนี่ย
ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย
ใช่